พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเพื่อหาหลักฐานในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุปาหินใส่กระจกรถขนส่งผลไม้มาดำเนินคดีค่ะโดยเตรียมเรียกกลุ่มวัยรุ่นต้องสงสัยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ ชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้จุดเกิดเหตุบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุปาหินใส่รถในพื้นที่แต่ยอมรับนะคะว่ากลางคืนจะมีกลุ่มวัยรุ่นจับกลุ่มมั่วสุมและดื่มสุรากันตามถนนแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนในพื้นที่จะไม่ค่อยออกมาจากบ้านตอนกลางดึกจึงไม่มีใครพบเจอเหตุการณ์แบบนี้ คาดว่าน่าจะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบทำไปด้วยความคึกคะนองไม่น่าจะเป็นการก่อเหตุเพื่อหวังชิงทรัพย์ค่ะ ขณะที่คนขับรถหกล้อที่บรรทุกผลไม้ขณะนี้นะคะยังพักอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ระหว่างรอซ่อมรถพร้อมทั้งดูแลดวงตาด้วยการล้างตาและกินยาแก้อักเสบหากอาการดีขึ้นก็จะมาให้ข้อมูลกับทางตำรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ